วันนี้ณองค์การบริหารส่วนตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นายพวงคล้ายชูกูล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ไม่มีเลขที่ ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุสาธารณภัยต่างๆ ตลอดจนสงเคราะห์ด้านการศึกษาด้วยการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยและเด็กที่เรียนดีในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์โดยทรงห่วงใยในความทุกข์ความเดือดร้อนของราษฎร